بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله نحمده سبحانه ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد أيها المؤمنون أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون فقد قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين صدق الله العظيم ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาและอีหม่านทั้งหลาย ครับเราทุกคนทั้งตัวกับผมด้วย ต้องมีความยำเกรงต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ซึ่งความยำเกรงนั้นจะเราให้พบกับความผาสุกทั้งดุนยาและอาคิเราะห์ นั่นก็หมายถึงว่าเราปฏิบัติหน้าที่ในสิ่งที่เป็นบทบัญญัติของศาสนาอิสลาม ปฏิบัติในสิ่งที่ถูกต้องตามหลักการของสังคมนะครับ ต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน สิ่งต่างๆเหล่านี้มี เป็นคำสอนที่ถูกบัญญัติไว้นะครับในอัลกุรอานและมี ซุนนะห์ที่ท่านนบีนั้นได้ ปฏิบัติไว้เป็นแนวทางให้แก่พวกเรานะครับ ได้เรียนรู้กันทุกคนนะครับ ในช่วงนี้เราก็อยู่ในเดือนของ ซุนซุนกอดะนะครับ ซึ่งทุกคนนั้นที่เป็นมุสลิมนั้น ส่วนหนึ่งก็จะไปประกอบพิธีฮัจญ์กันนะครับ ที่นคร มักกะฮ์อยู่ที่ประเทศซาอุดีอาระเบียนะครับ เพราะว่าการทำฮัจญ์นั้นเป็นหลักการหนึ่งนะครับ หลักการหนึ่งของหลักการทั้งห้านะครับ ที่ อิสลามเรานั้นจะต้อง จำเป็นจะต้องที่ต้องจำเป็นที่จะต้องปฏิบัตินะครับให้ครบถ้วนนะครับ ละทิ้งอย่างหนึ่งอย่างไรหรือปฏิเสธอย่างหนึ่งอย่างไรนั้นเราก็เป็นมุสลิมที่ไม่ถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้นการทำฮัจญ์ก็เป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับมุสลิมเราทุกคนผู้ที่มีความสามารถที่จะเดินทางไปแล้วก็มีความพร้อมนะครับที่จะไปประกอบพิธีฮัจญ์อันนั้นนั่นเอง การทำฮัจญ์นั้นหมายถึงการที่เรานั้นได้มุ่งสู่นครมักกะฮ์นะครับเพื่อทำการตอวาฟสะแอและไปวุกูฟที่ทุ่งอาราฟะห์ และปฏิบัติศาสนกิจอื่นๆนะครับตามบทบัญญัติของศาสนาที่ได้ถูกกำหนดไว้ ตามที่ท่านนบีนั้นได้ปฏิบัติไว้นั่นเองนะครับผม อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นนะครับได้ทรงบัญญัติการทำฮัจญ์แก่บรรดามุสลิมนั้น ในปีที่หกของฮิจเราะห์ศักราช นะครับพระองค์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงบอกว่าไงครับ อินนะอาวะลาบัยตินวุดิอาลินนาสนะครับ แท้จริงบ้านหลังแรกนั้นที่ถูกสร้างขึ้น นะครับสำหรับมนุษย์นั้น นะครับลินลินละซีบิบักกะอยู่ที่นครมักกะนะครับก็หมายถึงบ้านหลังแรกในการทำอิบาดะห์นั้น เป็นบ้านหลังแรกที่พระองค์เราทรงสร้างให้กับมนุษย์ทุกคนนั้นอยู่ที่นครมักกะก็คือบัยตุลลอฮ์นั่นเองนะครับมุบารอกันวะฮุดันลินอาลามีน ซึ่ง ในบ้านหลังนั้นมีความมีความจำเริญอยู่ด้วยความจำเริญหมายถึงเราว่าใครก็แล้วแต่ที่ได้เดินทางไปยังนครมักกะประเทศซาอุดีอาระเบียแล้วเราจะเห็นว่า สิ่งมีสิ่งต่างๆของผลไม้ อยู่ที่นั่นนะครับทั่วทิศทั่วทั่วนะทั่วประเทศต่างๆนั้นก็มารวมกลุ่มอยู่ที่นั่นนะครับ เป็นมุบารอกันมีความจำเริญอยู่ที่นั่นนะครับเพราะฉะนั้นเราเห็นว่าประเทศซาอุดีนั้นไม่สามารถ ที่จะปลูกนะครับผลไม้บางสิ่งบางอย่างได้แต่ที่นั่นมีทุกสิ่งทุกอย่างนั้นให้เรานั้นได้รับประทานนะครับวะฮูดันลินอาลามีและเป็นทางนำแก่ ประชาชาติทั้งหลายเห็นไหมฮะเราทุกคนนั้นทั่วทิศทั่วโลกมุ่งสู่ไปที่นครมักกะเพื่อที่จะไปทำฮัจญ์ที่นั่นเองนะครับ ฟีฮิอายาตุมบัยยีนาตุน ในบ้านหลังนั้นมีสัญญาณที่ชัดแจ้งนะครับส่วนหนึ่งก็คือมะกอมูอิบรอฮีม หมายถึงก้อนหินที่ท่านนบีอิบรอฮีมนั้นยืนอยู่นะเพื่อทำการก่อสร้างส่วนสูงของอาคารกะบะห์ ถ้าใครที่ไปยังประเทศไปไปไปทำฮัจญ์แล้วก็จะเห็นนะครับ จะมีที่หนึ่งนะครับเป็นที่นบีอิบรอฮีมนั้นได้ยืนดูนะครับผม วะมันดะคอละฮูกานะอามีนาและผู้ใดที่เข้าไปในบ้านหลังนั้นเขาก็จะปลอดภัยเห็นไหมถ้าเราไปบ้านหลังนั้นจะพบกับความปลอดภัย เช่นเดียวกันนะครับคนที่ไปแล้วเราจะเห็น เราจะเห็นว่าตามร้านค้าต่างๆที่อยู่รอบกะบะห์นั้นจะมีความปลอดภัยไม่มีลักขโมยไม่มีการลักขโมยนะครับ ร้านทองก็ดีร้านขายเสื้อผ้าก็ดีเขาจะปิดไว้เฉยๆเองนะครับโดยที่ไม่มีใครนั้นเข้าไปลักขโมยใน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 ร้านนั้นได้ เพราะว่าอะไรกฎหมายของอิสลามนั้นเป็นกฎหมายที่ถูกบัญญัติมาจากอัลลอฮ์เป็นกฎหมายที่มีความชะดีดนะครับหมายถึงมีความรุนแรงถ้าคุณทำผิดลักขโมยเขาคุณก็จะถูกตัดมือไปนะครับผมเพราะฉะนั้นในมักกะนั้นจะมีแต่ความปลอดภัยนะครับ วะลิลลาฮิอะลันนาซีฮิจจุนบัยตีมันิสตะตออาอิลัยฮิซะบีลาและสิทธิของอัลลอฮ์ที่มีต่อมนุษย์นั้นคือการมุ่งสู่บ้านหลังนั้น มุ่งสู่บ้านนั้นเพื่อไปทำอะไรเพื่อไปทำฮัจญ์หรือเพื่อไปทำการอุมเราะห์เท่านั้นนะครับ มนิสตะตออาอิลัยฮิซะบีลา อันได้แก่ผู้ที่สามารถที่จะเดินทางไปยังบ้านหลังนั้นได้ วะมันกะฟะรอฟะอินนัลลอฮะกอนียุนอานินอาลามีนและผู้ใดที่ปฏิเสธแท้จริงอัลลอฮ์นั้นก็ไม่ทรงพึ่งพาประชาชาติทั้งหลายผู้ใดที่ปฏิเสธไปแต่ผู้ใดไม่ปฏิเสธในเรื่องของการทำฮัจญ์อัลลอฮ์ก็ไม่ทรงพึ่งพาประชาชาตินั้น เพราะการทำฮัจญ์นั้นได้ถูกกำหนดแก่มุสลิมเราทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับมุสลิมเราที่จะทำที่จะต้องมุ่งไปประกอบพิธีฮัจญ์ การทำฮัจญ์นั้นเป็นวาญิบเป็นวาญิบสำหรับมุสลิมที่มีความสามารถหนึ่งครั้งเท่านั้น หนึ่งครั้งในชีวิตเป็นวาญิบสำหรับเขาส่วนคุณจะไปครั้งที่สองครั้งที่สามเป็นตะเตาวะเป็นทำไปโดยความสมัครใจนะครับแต่วาญิบของการทำฮัจญ์นั้นมีเพียงครั้งเดียวนั่นเอง ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น นะครับ ได้เดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์พร้อมกับบรรดามุสลิมนะครับในปีที่สิบ บทบัญญัติกุรอานถูกประทานลงมาในปีที่หกแต่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมุ่งไปประกอบพิธีฮัจญ์พร้อมกับบรรดามุสลิมนั้นในปีที่สิบของฮิจเราะห์ศักราช เรียกว่าฮัจญะตุนวะดา เป็นฮัจญ์เรียกว่าฮัจญ์อัมลาเพราะท่านนบีนั้นทำฮัจญ์เพียงครั้งเดียวนั่นเองนะครับโดยที่มีมุสลิม ร่วมไปกับท่านนั้นประมาณ เก้าหมื่น กว่าคนตามประวัติศาสตร์นะครับ แล้วก็ท่านนบีเมื่อท่านนบีทำฮัจญ์เสร็จท่านนบีก็กลับยังนครมะดีนะห์พักอยู่ที่มักกะฮ์ได้ประมาณสิบวันนะครับซึ่งในปีนี้ก็ได้มีชาวมุสลิมหลายคนเข้ารับนับถือศาสนาอิสลาม รวมทั้งกระทั่งชาวคริสเตียนด้วยที่อยู่ในตำบลของนัจรอนนะครับส่วนหนึ่งก็ได้เข้ามารับนับถือศาสนาอิสลามเช่นเดียวกันนะครับผม เงื่อนไขของการไปทำฮัจญ์นั้นนักวิชาการทางด้านบทบัญญัติได้กล่าวว่า หนึ่งจะต้องเป็น นับถือศาสนาอิสลาม สองบุลุบรรลุนิติภาวะ สามมีสติสัมปชัญญะมีสติที่ดีไม่ฟั่นเฟือนไม่หลงหลงลืมไม่ไม่อะไร ไม่ไม่ไม่โง่เขลานะครับหมายถึงว่าไม่มีสติปัญญาที่ดีอันฮุริยะมีความเป็นอิสระแล้วก็อิสตตออาผู้ที่มีความสามารถในการเดินทางมีทรัพย์สมบัติพอเพียงการเดินทางนั้นปลอดภัยนะครับผมเพราะฉะนั้นเป็นเงื่อนไขของนักฟุกฮะได้บอกเอาไว้นะครับผม ทีนี้ท่านหะดีษ ของท่านอิบนุอับบาสได้รายงานให้เราได้ฟังว่า แท้จริงท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าตะอัจจลูอิลันฮัจญีสุเจ้าทั้งหลายนั้นจงรีบเร่งไปยังประกอบพิธีฮัจญ์ยะนีอัลฟารีดอคือฮัจญ์ที่เป็นฟัรดูก็คือฮัจญ์ที่จำเป็นหนึ่งครั้งนั่นเองนะครับ ฟะอินอะฮะดุกุมลายะดรีมายะริดูละฮูเพราะแท้จริงคนหนึ่งในหมู่พวกท่านนั้นไม่รู้ว่าจะมีสิ่งใดเกิดขึ้นหรือมาประสบกับเราหลังจากนี้ เพราะสิ่งต่างๆเหล่านี้เราไม่รู้ว่าสิ่งไหนนั้นจะมาประสบกับเราถ้าเรามีสุขภาพที่แข็งแรง ทรัพย์สมบัติมีแล้วการเดินทางปลอดภัย ตะอัจจลูจงอะไรจงรีบเร่งไปประกอบพิธีฮัจญ์ นั่นเป็นสิ่งที่สมควรเป็นสิ่งที่เราพร้อมที่เราจะต้องไปกระทำในสิ่งที่เป็นวาญิบสำหรับผู้ที่มีความสามารถอย่าได้ รั้งรอนะครับบางทีการรอนั้น เราไม่รู้ว่าอะไรจะตามมาทีหลังสุขภาพต่อไปเราอาจจะไม่ดีก็ได้ทรัพย์สมบัติเราอาจจะหมดไปก็ได้ โรคภัยไข้เจ็บจะมาเกิดขึ้นมาตรงปัจจุบันนี้เห็นไหมก็มีโรคภัยไข้เจ็บเกิดขึ้นมาเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างนั้นถ้ามีความพร้อม รีบปฏิบัติในสิ่งที่ศาสนาใช้นั่นเองนะครับผม อีกหะดีษหนึ่งที่ได้บอกถึงความประเสริฐความดีนะครับของผู้ที่ไปทำฮัจญ์ของการทำฮัจญ์นั้นอบีฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุได้กล่าวไว้ว่ากอละ สุอิลารอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านรอซูลนั้นได้ถูกถามนะครับไอยุลอามาลุลอัฟดอนการงานอะไรที่ดีที่สุด ประการแรกท่านนบีบอกว่าการศรัทธาต่ออัลลอฮ์และรอซูล ศรัทธาต่ออัลลอฮ์อัลลอฮ์เป็นพระเจ้ารอซูลเป็น เป็นรอซูลของอัลลอฮ์ที่ท่านที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ส่งท่านนบีมาให้ทำการเผยแพร่ศาสนา กีละซุมมามาดามีอะไรอีกไหม กอละท่านนบีตอบว่าอันญิฮาดูฟีสบีลิละการต่อสู้ในหนทางของอัลลอฮ์นะครับสุดท้ายเลย ชายคนนั้นถามว่ามีอะไรอีกไหมท่านนบีตอบว่าอันฮัจญุมับรูดนะครับก็คือการทำฮัจญ์ที่ไม่ฝ่าฝืนต่อบทบัญญัตินะครับ เพราะนั้น การทำฮัจญ์นั้นก็เป็นการงานที่ประเสริฐที่สุดนะครับที่เรานั้นสมควรที่จะต้องรีบเร่งแล้วก็ปฏิบัติให้ทันนะครับการที่เรานั้นศรัทธาต่ออัลลอฮ์ ต้องปฏิบัติตามในสิ่งที่ศาสนาการใช้ด้วย นะครับถ้าเราไม่ปฏิบัติตามในสิ่งที่ศาสนาใช้เราบอกเราศรัทธาแล้ว อัลลอฮ์ไม่ได้ให้จบแค่นั้น ศรัทธาแล้วเราจะต้องถูกอย่างอื่นอีกถูกทดสอบอีกนะครับสุขภาพดีไหมอะไรดีไหมอันนั้นเป็นสิ่งที่อะไรศาสนาใช้ดังที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ว่าอาฮัซิบันนาซูอายุตรกูอายกูลูอามันนาวะฮุมลายุฟตานูน มนุษย์คิดหรือว่าพวกเขาทั้งหลายนั้นจะถูกทอดทิ้งเพียงแต่พวกเขากล่าวว่าศรัทธาแล้ว ศรัทธาแล้วเราไม่ทำอะไรเลยศรัทธาแล้วจบกันแค่นั้นเหรอไม่ใช่วะฮุมลายุฟตานูน และพวกเขานั้นจะไม่ถูกทดสอบกันนั้นหรือเพราะนั้นเราศรัทธาแล้วยังไม่พอเพียงเราทดสอบแล้วเราเราศรัทธาแล้วจบกันแล้วกันนั้นไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่าง มีบทบัญญัติของศาสนาให้เรานั้นต้องปฏิบัติทุกสิ่งทุกอย่างที่เราบางครั้งอาจเจ็บไข้ได้ป่วยทรัพย์สินเงินทองอาจจะมีหรือไม่มีอันนั้นเป็นสิ่งที่อะไรอะไรต้องทดสอบกับตัวเราให้มีความอดทนนะครับผมการศรัทธานั้นต้องอยู่ควบคู่ไปกับอะไรความทดสอบด้วยนะครับเป็นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะทรงทดสอบกับบรรดามุสลิมเราทุกคนนั่นเอง ท่านผู้ศรัทธาทั้งหลาย เราอย่าลืมว่าการที่เราเป็นมุสลิมการที่เราศรัทธาต่ออัลลอฮฺปฏิบัติในบทบัญญัติของศาสนานั้น เรายังมี บุคคลอื่นที่เราจะต้องคอยดูแลอีก นะครับผมทุกสิ่งทุกอย่างต้องฝากไว้นะครับกับบรรดาผู้ที่ศรัทธาไว้ครอบครัวของเราก็ดีผมพูดอยู่เสมอลูกหลานของเราก็ดีนะครับลูกๆของเราก็ดีนั้น เราจะต้องคอยดูแลเขาด้วยทุกสิ่งทุกอย่างในดุนยานี้เห็นไหมมีสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างหลายอย่างเป็นสิ่งที่ยั่วยวนยุยุให้ลูกหลานของเรานั้นหันเห จากการรำลึกถึงอัลลอฮ์หันเหออกจากการละหมาดทำสิ่งที่ไม่ถูกต้อง นะเป็นสิ่งที่ห้ามที่ศาสนาเราห้ามเด็กๆทั้งหลายนั้นก็ อาจจะหลงผิดแล้วก็เดินทางไปทางนั้นเราเป็นผู้ปกครองถ้าเราไม่สามารถที่จะดูแลพวกเขาเหล่านั้นได้เรา ตอนนี้เรามีความเราสามารถที่จะมองเห็น หูเราได้ยินปากเราสามารถที่จะพูดได้ตักเตือนกับลูกหลานเขาได้ แต่เมื่อวันใดที่หูเราก็ไม่ได้ยินตาก็มองไม่เห็นปากก็พูดไม่ได้ วันนั้นแหละครับเราก็จะไม่รู้ว่าลูกหลานของเรานั้นจะมุ่งจะมุ่งจะเดินทางไปทางไหนถ้าเราไม่อบรมเขาตั้งแต่ตอนนี้นะครับเพราะฉะนั้น สิ่งต่างๆเหล่านี้เราควรที่จะช่วยเหลือนะครับตัวเราครอบครัวของเราและบุตรหลานของเรานั้น ให้อยู่ในแนวทางของศาสนาที่ถูกต้อง อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าเยามะลายันฟะอูมาลุนวะลาบะนูนุนอิลลามันอัตัลลอฮะบิกอนบิซาลีม วันที่ทรัพย์สมบัตินะครับและลูกหลานนั้นจะไม่อำนวยประโยชน์ครับใดๆเลยเว้นแต่ผู้ที่ไปหาอัลลอฮ์ด้วยกับหัวใจที่บริสุทธิ์ วันนั้น ทรัพย์สมบัติที่เราหามาในโลกดุนยานี้ทำงาน ทั้งวันนะครับ จันทร์ถึงศุกร์ทำงานทำงานมีเงินมีทองทรัพย์สินเยอะแยะ ส่งลูกเราให้ไปเรียนนู่นส่งลูกเราให้ไป เรียนทางไทยได้เยอะแยะแต่ศาสนาเราไม่ค่อยได้มองไม่ค่อยได้หันมาดูนะครับ เมื่อเรามีทรัพย์สินเงินทองเยอะแยะซื้อที่ได้ซื้อทองได้รักษาตัวเองได้แต่ในวันนั้นแล้วทรัพย์สมบัติอันนี้ไม่มีประโยชน์ ไม่สามารถที่จะช่วยเหลือเราได้นอกจากอะไรสิ่งที่เราไม่ได้ปฏิบัติตามหลักการของศาสนานั่นแหละครับถึงจะช่วยเหลือเราให้อะไรให้ได้รับผลตอบแทนในวันกิยามะห์เราเป็นมุสลิมประการหนึ่งก็คือการศรัทธาต่อวันอาคิเราะห์ถ้าเราไม่ศรัทธาต่อวันอาคิเราะห์แล้วทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนกับศาสนาอื่นหมด เราทำได้หมด สิ่งที่ฮารามสิ่งที่ฮาลาลทำได้สิ่งที่ฮารอมทำได้เพราะเราอะไรเราไม่เชื่อว่าวันกิยามะห์นั้นมีจริงวันแห่งการตอบแทนนั้นมีจริงทุกสิ่งทุกอย่างนี้เราทำได้หมด แต่นั่นไม่ใช่ถ้าเราเป็นผู้ศรัทธาแล้วศรัทธาต่อวันกิยามะห์วันนั้นจะต้องมีจริงๆ จะต้องเกิดขึ้นและพี่น้องมุสลิมของเรานั้นจะต้องถูกสอบสวนจะต้องปฏิบัติตามจะต้องได้รับผล การงานที่เขานั้นได้กระทำไว้ในโลกดุนยานี้นะครับลูกหลานนั้นไม่สามารถที่จะช่วยเหลือเราได้เช่นเดียวกันเมื่อถึงวันนั้นนะครับวันที่เราจะต้องช่วยเหลือตัวของเราเองสิ่งที่เราจะทำในวันนี้ก็คือผลงานของเรา ในวันกิยามะห์นั่นเองนะครับก็ฝากคุตบะห์สั้นไว้เพียงแค่นี้ أقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.
อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติสุข ความเมตตา ความจำเริญจากอัลลอฮ์จงประสบแด่ท่าน